เท่าไหร่นะแปด
ห้าปี
ห้าปีทุกวันนี้ทั้งเต๋าและคชาก็ยังคงสนิทสนมกลมกลิ้งกันอยู่
ขอแอร์หน่อยจะเป็นลมแล้ว
กลมเกลียว หรอมีอะไรแล้วก็ยัง
พูดบ้างครับ
พูดบ้าง
หลัง
หลังๆไม่ค่อยพูด
ส่วนใหญ่เราจะเน้นการกระทำ
พูด
แล้วมันไม่จริงหรือไงอยากเตะบอลจะมาพูดเรื่องอยากเตะบอลอย่างเดียวอ่ะก็ต้องไปเตะไหม
เตะบอล
อ๋อ
ขอขอขอเคยบอกว่าเตะบอลเมื่อ
เออทำไมถึงอยากเตะบอล
รู้ด้วย
เบียร์ลงจากที่
ว่าโอเน็ตว่าไงนะ
หรอเออชวน
ว่าโอเน็ตว่าไงนะ
อ่ะเตะบอลนะเตะบอลเตะบอล ไม่แบบชนะเรา
ยอมสนามตัวเอง
หรอ ถ้าวันนี้เหนื่อยไม่ต้องเตะก็ได้ดอกเอาเฉยๆก็พอ
มันจะกูรู้
ก็ได้ก็ยังพูดก็ยังสนิทสนมกันเหมือนเดิมมีอะไรก็พูดคุยถามไทย
ครับ ครับ
ปกติแบบแบบแบบเวลาคุยกันคุยคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
คุยกันเรื่องอะไรการ์ตูน
หรอ
ฝากซื้อของหน่อยดิ
<laughs>
ซื้อของจากญี่ปุ่นอะไร
หรอ
ไปญี่ปุ่น
คชาไปญี่ปุ่นบ่อย
ก็ไปบ้าง
ไปทำอะไรคะลงออนเซ็นไปเที่ยว
ลงออนเซ็นด้วย
ลงออนเซ็นด้วย
ครับ
ไปได้ดิ อะไรนะ ไม่อ่ะฝากเลยนะตะกมอ ชอบด่าชอบไปญี่ปุ่นเหรอ
ครับผม
ไปอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ยังไม่มี plan เลยพี่
นี่จะฝากซื้อชิชิโร่เนี่ยอีกเรื่อง อันนี้จะฝากนี่ก็ชอบฝากซื้ออะไร
ผมจะโทรมาเฮ้ยฝากซื้อของหน่อยมีดราก้อนบอลไหม
ดราก้อนบอล
ใช่โมเดล
อ๋อ ชอบตัวไหนอ่ะ ฉันหน้าเหมือนปิโกโลนะ
ถ้าหูแหลมแหลม
เนี่ย
ตาโตเขียวเขียว พี่ได้อยู่
เคยเข้าใจว่าตัวเองเหมือนบลูมากมาตลอดเลยอ่ะ
ผู้หญิงไง
อ้าวฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ผู้หญิงตรงไหนเลย ปล่อยเขาสิ เธอจะเข้าข้างใคร
เฮ้ย โอ้ย
อ่ะก็ยังสื่อสารกันอยู่ทุกวัน
ครับ
นะคะอ่ะ สนิทสนมกันอยู่ทุกวันนี้จึงเกิดเป็นความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอันนี้เดี๋ยวคุยแต่ก่อนจะคุยเรื่องงานคุยเรื่องเวลาว่างก่อน
ครับ
นี่
อีที่เสียบก้นเมื่อกี้มันเรียกว่าอะไร
ตาคนนี้
ครับ
ว่างชอบทำสีผม หรอ
มัน มันเออใช่
มันคิดอะไรคิดอะไรอยู่อ่ะ
มันก็อยากทำอะครับคือตอนแรกอะไอ้ล่าสุดไอ้สีล่าสุดเนี่ยที่เป็นประเด็นเนี่ยสีส้มเนี่ย
หรอ สีส้ม
คือแบบตอนแรกเนี่ย
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ ฉันรู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากอะไร
หวังให้มันขาวแต่มันทนไม่ไหวแล้ว
ไม่คือ มันเกิดจากวันนั้นไปนัดเจอเพื่อนๆกันที่สยามเพื่อนๆเขามีไปทำผม
เออ โรงแรมโรงแรม
ไม่ใช่
โรงแรมสิ อยู่ข้างหลัง
ไม่ได้
ไม่ได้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 
ทำผม ไปทำผมเพื่อนๆก็ไปทำผมกันแล้ว
เขินอะไรเนี่ย เขินมันมึงอะ
เออ
ก็ชวนไปทำไหมเราก็แบบเออไปแบบมึนๆไปยืนเลือกสีอยู่ก็ดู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 แล้วก็จิ้มสีนี้เลยพี่
เออ เป็นสีเป็นสีเป็นสีนี้เลยเหรอ
เป็นเขาก็เป็นสี copper ครับ
สีทองแดงเหรอ
ใช่สีส้มๆ
อ๋อเหรอ
พอทำออกมาก็เวอร์เวอร์
แล้วแล้วมันใช่อย่างที่ต้องการไหมคะ
มันก็ไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังไว้ว่าจะเป็นแบบนี้
อ้าว แปลเขาฟังหรือแปลที่เพื่อนเราสอนเรา
คือเราไม่ได้คาดหวังไว้ว่ามันจะต้องออกมาเป็นสีแบบส้มแบบนี้เลยนะคือแบบเราลอง
อ้าวก็เธอไปจิ้มชีก็ไม่ใช่เหรอ แล้วเธอจะไม่คาดหวังเลย แต่ถูกใจไหม
ถูกใจครับถูกใจ
แต่ก่อนที่มันจะมาเป็นสีนี้อันนี้อันนี้ต้องตัดกี่รอบนะ
ประมาณรอบเดียวครับของผมรอบเดียว
เฮ้ยหรอ
สีสีส้มรอบเดียว
อู้รู้เลยรู้รู้เขาหล่อหล่ออยู่เหมือนกันเนาะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โหเยอะ
คนละเทอม
เยอะ โอ้โห โอ้โห เอาเผลอ
ไม่ เหมือน อะไรนะ
ไม่น่าไม่น่ายืนเทียบ
ให้เจ็ด Photoshop ด้วย
แสบเปล่าวะ
ซื้อมาแพง
เจ็บเออ
แรกๆเจ็บ
อืม
แบบไหนมันเริ่มลงได้
ถามว่าอะไรเหรอ ถามว่าอะไร
ไม่ก็อยู่ทำผมเท่านั้นแหละ
ทำผมแรกๆเจ็บ
เอาแรกๆมันเจ็บจริงๆคือตอ่นกัดยังไม่เท่าไหร่แต่พอลงสีมันจะแสบทั้งหัวเลย
ใช อืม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 
สักพักมันก็จะชา
ไม่อยากให้เจ็บก็ต้องบอกว่าอย่าทำผม
ซื้อซื้อซื้อ
อย่าทำหนู พี่ขายอย่าทำหนู แล้วทำไมไม่ยอมกลับอ่ะจ๊ะ
ต้องถ่ายชูบินเนี่ย
เออเหรอโอ้เสียเวลา
ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อย
เออในการให้หนังหัวมันแสบปะลูก
ๆแต่
แล้วมันมีความสุขเหรอ
มันได้ถ่ายรูปเก็บไว้ฮะ
เออ
เพราะว่าถ้าแก่กว่านี้ก็อาจจะทำไม่ได้
รู้จักสิ่งที่เรียกว่ารู้จักสิ่งที่เรียกว่าพวก Photoshop ไหม ฉันจะอยากได้แค่ของเธอฉันก็ต้องแสบด้วยลูกไม่ได้เป็นคนซาดิสเหมือนกันนะเนี่ย
เวลาเดินออกไปให้คนอื่นเห็นนี่ก็แบบ
โอ้
ฟิน
อายอะไร
เออ
อายอะไร
เอ เออเออ
ต่อเลยพี่
เอออ่ะอ่ะทางนี้ก็ชอบเนี่ย เพื่อนเราเพื่อนเราเนี่ยเห็นแล้วอยากมีคอมเมนต์อะไรไหม หรือเอาเอางี้เอาง่ายนะเห็นแล้วชอบไหม
ดูหน้าผมนะ ดูหน้าผมเห็นครั้งแรก
เออเออ
เฮ้ยเจอแก้วแล้วสาดนะ
เอออย่าตีกันตรงนี้ถ้าตีกันแม่ฟาดคำทั้งคู่
พูดดี
ครับแม่ก็
ตอนเห็นโอ้โหหัวส้มเลย
คิดทำไม
ชอบหรือไม่ชอบแบบนี้
ๆก็โดนดีเนี่ย คิดนานจัง คิดนานจัง
ตอบยากพี่
จะให้ค่าโฆษณาก่อนเดี๋ยวรายการจะ
ตอบตอบมาเถอะไม่ต้องคิดเยอะ
ชอบหรือไม่ชอบ
ชอบใช่ไหม ตอบตอบไป
ตรงกลางอะพี่
ไม่
ไม่มี
มันมีชอบกับไม่ชอบ
ชอบหรือไม่ชอบ
ที่แบบ
ทำไมอ่ะ ชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ เอางี้เอางี้ชอบใช่ไหม
ไม่ได้ชอบ
เออ ปิดปิดไฟกันทุกคนเลย ใครที่เอาไฟแดงตัดไฟกันทุกเลยนะคะ
ไม่ได้ชอบ
และผมส้มกับผมสีปกติเนี่ยชอบอันไหนมากกว่ากัน
สีปกติคือสีนี้
เออเออ
ผมว่า
ตอบดี
เขาบอกว่าชอบสีส้มนะ
เยอะ
เยอะไปปะ
ผมว่าถ้าเขาทำสีใหม่อาจจะดูดีกว่านี้
โอ้
อ๋อ
ย เยอะพี่มึงเยอะจัง
อะไร
พี่มึงเยอะมาก
ๆสีทอง
สีแบบเฮ้ยเยอะอะไรวะ
อย่าอย่าเขาแฟนคลับเราแฟนคลับเราสีอะไรสี
สี สีสี
มึงคนเดียวแหละ
สีแบบว่า
สีแหบ
ไม่ใช่ ผมว่าผมว่าลากมาตั้งนานไม่มีใครเล่นสักที
เอาสีอะไร
จริงมึงต้องไปง้อแล้วมึงอ่ะ
สีออกแบบไม่ได้แบบแสดขนาดนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่เข้มขนาด
เป็นน้ำตาลอ่อน
กดจริงมึงเอาไปง้อเลย
ประกายส้มแดง
สีหน้าสว่างสว่างขึ้นหน่อย
เพื่อนก็ชอบอย่างเงี้ยทำไหม ทำให้ได้
เจ็บหนังหัวแล้ว
เจ็บให้เพื่อนเราเนี่ย
ไม่ต้องเจ็บ
เจ็บเจ็บ เจ็บให้คนที่เราผูกพันกับเขาแล้ว ไม่ค่ะ ว่าเสร็จรายการจะไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณชงเก่ง
เอาไว้ก่อนกูเปลี่ยนมา
เอาไว้ก่อน เออเอาไว้รอหายเจ็บก่อน
ใช่
เขาอินเลยเนี่ยฮะ
สีผมสีผม
บอกแค่แค่อินมากน่าอินมากอ่ะ
ใจเย็น
เห็นว่าอ่ะอ่ะอีกอย่างช่วงนี้กำลังอินว่างๆชอบชอบเล่นกับ
อินอินกับยายาแล้วตอนเนี้ย
เด็ก
ฟังดีเหมือนกัน
ใช่
ช่วงนี้เลี้ยงเด็กติดเด็กเนี่ย
เด็ก
หายใจไม่ออก
เด็ก
หรอ
ติดเด็ก
กี่กี่ปีอายุเท่าไหร่
อ๋อติดเด็ก
ก็
สิบหกสิบเจ็ด
ขวบสองขวบ
เหรอคือเป็นหลาน
สิบเจ็ดสิบแปด
เป็นหลานครับ
เป็นหลานชื่ออะไรคะ
สิบเจ็ดสิบแปด
ชื่อนโมครับ
ไม่ไม่ไม่เกินไม่เกินยี่สิบเอ็ด
นะโมน่าจะไปเปิดบาร์เบอร์ หรือนะโมตัสสะ
ไหนวะ สามสิบแล้ว
เป็นเลเวลสูง
ฉันบอกว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะเล่นเหมือนกันไม่แล้วเวลาคชาไปเล่นกับแบบไปอยู่กับหลานเล่นอะไรอ่ะเล่นเล่นอะไรกับหลาน
ก็จะพาหลานขึ้นรถเข็นแล้วก็พาเข็นไปไปไปทั่วเลย
เหรอ เหรอ เอ็นดูจังเลยอ่ะ
เพราะว่าพ่อ
เห็นไปทั่วนึกถึงแต่ในยะลา
คือพ่อพ่อพ่อของหลานเนี่ยบอกว่าหลานชอบรถซิ่ง
เหรอ
เราก็เลยอ่าจัดให้จับขึ้นรถแล้วก็เข็นเลยตอนไปตลาดก็พาแบบ
ดิฟดิฟเด็กนี่เลยเหรอ แล้วหลานชอบไหมหรือ
เขายิ้มนะเขาน่าจะชอบแหละ
เขาคงแบบปล่อยหนูเถอะ
เด็กไม่ชอบหรอก
หรือหรือเธอแบบเห็นเร็วจนลมมันตีหน้าเด็กแล้ว
มีถามมีถามชอบไหม
เออ เออ
ขออีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อนึกว่าชูสองชูว่าสู้ตาย
เขาจะชูเป็นนิ้วกลางหรือเปล่าเธอ ไม่รู้มีคนไม่รู้เหรอเด็กมันก็โตเร็วเต๋า ก็ชอบเล่นกับเด็กอ่อนโยน
ใช่ครับ
เล่นกับเด็กมันทำให้เราแบบ
เป็นคนอ่อนโยน
มัน
แก่รู้สึกแก่เนอะ
ขอบคุณมากพี่
ไม่ไม่ไม่เล่นกับเด็กมันทำให้เราสดชื่นนะมีความบริสุทธิ์
มัน สนุกอะฮะได้เห็นแบบทำอะไรตลกตลก
เออ เออดูที่เต้นคอนเสิร์ตก็ได้นี่วะ
มันไม่เหมือนกัน
มันได้ไม่เป็นความอันตรายของเด็กด้วยอ่ะ
ฮะ
มันได้เห็นความแบบไร้เดียงสา
เด็กสิบหก
อ๋อ
ของเด็ก
ความบริสุทธิ์ของเด็ก
<coughs> ยังอีกยัง
ต้อง
ถูกต้องมาทางเต่าบ้าง
โดนแน่
อย่าเพิ่งคิดว่าจะได้สบายใจนาน
โดนแน่
ว่าช่วงนี้นี่เป็นสาย ฟุตบอล
ครับผม
แทง
แทงบอล
แทงบอล
แทงทีมไหนนะผีผีพึ่งพวกลูกนะเตะบอลเหรอ
เดี๋ยว
เอออันนี้อันนี้ก็ออกกำลังกายเหมือนกันใช่ไหม
ก็ก็ออก
บอกเลยว่ามีแค่สองคน
เห็นว่าติดชอบชอบภาพฟิตเนส
พอมายุมาก็เบียร์
ก็วิ่งด้วยด้วย
เหรอเพื่อให้
นี่
เพื่อคอนเสิร์ตครับ
อ๋อไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพใดๆ เออ เหรอ
ไม่เพื่อคอนเสิร์ต
หยุดเลยเอออ้วนขึ้นเหรอ เหรอ
โห ย
เขาผอมผอมคนไม่มี
เดี๋ยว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 
คนไม่มี
ยังยังคดีมีอยู่
โอ้โห
แล้วไปเห็นเขาได้ยังไง
อย่าว่าพี่เรา
แหมเพราะคอนไม่มีไม่เคยมีเลย
เว้นเลยนะมึงคดีเยอะมากตรงเนี้ยที่หลังอย่าโดนหรอก
อ๋อ
ไม่หมายว่าพี่โค
เกลียด
ส่วนส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าเราก็ลอบมอง
ปกติเรายืนอยู่หลัง
เฮ้ยหนาแป้นมาก
หรอที่ไหนคะ
แถวบ้านเลยครับ
เหรอบ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่บางบอนพี่
ใกล้ไกล อ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำ
อันนี้ดื่มได้ไหมผมจะถามแต่ต้นรายการแล้ว
ทำไมแขกทุกคนที่มารายการฉันต้องถามว่าน้ำดื่มได้หรือเปล่า
เป็นม็อบ
ดื่มได้ดื่มได้ เพราะน้ำประปาในกรุงเทพ ดื่มได้ อ่ะเรื่องเต่าเรื่องเต่าเรื่องเต่า เตะบอลเป็นเรื่องเป็นราวมันไม่มาเตะเอาแบบว่า
เตะเลย
เตะเด็ก
เตะเลยเหรอ
เตะเด็กปะ
เอาแบบ
เตะบอลแล้วเตะเด็ก
ฟอร์มทีม
คือว่างไปเตะเลย
จริงเหรอ
คือใครชวนก็ไป
เตะที่เลย
บอลหรือกระเทย
กระเทยไม่เตะ
เออ
อันนี้กระเทยครับ
ไม่รู้จำไม่ได้
เอาลงไอจีเลยไปดูดิ
เตะกับใครบ้างอ่ะเตะกับพี่เต๋าเหรอเห็นบอกพี่เต๋าเตะกับพี่เต๋า
มีหลายกวนฮะมีกวนเอฟกวนพี่เต๋าสมชายกวนพี่โต พี่โต โอ๊ตปราโมทพี่เป๊กเปรมอะไรเงี้ย
เหรอ นอกจากหนึ่ง ไม่ฝักใฝ่ใดๆเลย
เตะบอล
อ๋อเหรอแต่เราชอบเตะบอล
วันไหนว่างก็ไปอะไรเงี้ย
เราเตะเอ่อตำแหน่งอะไร กองหน้า กองหลัง ประตูประตูหลัง
ประตูหลัง
นี่จะมีรูปเต่าคชา
เตะบอล
ใช่
ไม่มีใจ
จะถนัด
เนี่ย
ถนัดแนวรุกมากกว่า
ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา
ซ้ายขวากลางได้หมด
แต่หลังเลย ไม่ค่อยลุกหลัง
โอ้ย อะไรกัน
รายการอะไรวะเนี่ย เออเออเออ
หนูก็งงเลยกัน
แต่อะไรอะไรทำแบบ อะไรทำให้เราชอบเตะบอลขนาดนั้นน่ะ
คือผมเป็นคนบ้ากีฬา
เหรอ
ตั้งแต่อยู่
ประจักษ์ศิลักษ์
ไม่ใช่
ผู้แหลม
ไม่ไม่
ความจับ
ไม่ถนัด
กระโดดไกล
ไม่
ใครเอกก้าวกระโดด
มีของแก้ว
นี่ของแก้ว คอยเส้น
คอยเส้นได้สี่เส้น
อีกเส้นวะ
ลูกแก้ว
แก้วนี่ถนัดเลยครับนิ้วชี้
เหรอ
ใครแพ้กินบอล
นิ้วนางวะ
เดี๋ยวก่อนใครแพ้กิโลออสเลย
ใครแพ้ก็ต้องกินบอล สมัยเด็ก
กบเลยลูก
เลย
นี้
แต่นี่กลางด้วยพี่ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นได้ยังไง
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
ผมไม่เคยแพ้ แต่เพื่อนแพ้
แล้วเพื่อนรู้ว่ารสชาติทำไมไม่ลงโทษอย่างอื่นไม่ต้องลูบแขนก็ได้จับมือก็ได้
พี่โม เออ
หรอแล้วไปให้มันกิน มันแล้วไปตักยังไงอ่ะแบบต้องไปหาตามหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้านนอกไงพี่อยู่บ้านนอกอ่ะก็จะมี
อื ม ก็ไปตักตามหนองน้ำ
ตักมาก็สามสิบตัวก็ไปตักเลยก็เอากระชอนตักแล้วก็ตักใส่แก้วตัก
เป็นคนเล่น เอาปิดไฟเลยเป็นสีแดงเลยปิดไฟเลย
แล้วคือตอนเด็กครับตอนเด็ก
แล้วเราไปคชาเขียนอยู่
มือมันอยู่ว่าง
ก็สนุกสนานก็เต้นมันเล่นมาตั้งแต่เด็ก ถึงเนื้อถึงตัวไหมแบบกีฬา
ฟุตบอลนะโอ้ยพี่
เออ
ไม่อยากจะพูดเลย
อ่ะก็ไม่ต้องพูดกัน
บางทีไม่รู้จะรอด ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่แบบ ผู้ชายอะผมก็ไม่รู้เพื่อนผมเนี่ย โทษ เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบใส่กางเกงในเตะ
ไลน์มาส่งไลน์
ใส่แต่บ็อกเซอร์มา แล้วรุ่นพี่ก็เตะไปตอนนี้ยังแบบ
ของคนไหนอ่ะ
ก็นำเลยว่าพี่คชา
แล้วพอเราเราเข้าสกัดเนี่ยสมมติ
นี่เป็นกรรมการไหนกับเส้น
สมมติ เราจะวิ่งมาเตะบอลปุ๊บผมจะเบียดอย่างนี้ แล้วมือสอดมันไปโดนรถ แล้วบางครั้งวิ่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 งเบียดมาวิ่ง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 บอลบอลนี้วิ่งไปลูกบอล ปึ๊บ
แล้วหมักเข้าไปที่นาฬิกาลูกตุ้ม
แล้วแล้วรู้ว่าโดน
เออ
ไอ้นั่นรู้ว่าโดนผม
เออ
มันก็ปึ๊บ
อะไรอ่ะ
บีบ
บีบ
เปิดเปิดไข่เขียว ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดึงอะไรนักหนา ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่ะ เตะทีเมื่อไหร่
ที่
ที่เวียงจันทร์โอ้ อันนี้จะไปเตะได้ถึงแบบนี้ นักฟุตบอล international แล้วเหรอ
อันนี้ไปกับทีม
ไม่ได้บินกับพี่เต๋าสมชาย แล้วทีมพี่เต๋าสมชายนี่คนไหนใส่แต่บ็อกเซอร์
พี่เต๋า
ก็บอกว่า
เต๋าสมชาย
ใช่
แต่พี่เต๋าเลยไม่มี
อ๋อ ว่าไม่สนุก
ลูกสองเนี่ย
ไม่สนุกเลย
ลูกสองไม่สนุก
เบาๆนี้เบาๆ
ๆเต๋าเสร็จพงษ์ เต๋า
เออ ไม่ใช่เต๋าเศรษฐพงษ์อะใส่อะไร
เดี๋ยวนี้เริ่มหัดใส่กางเกงในแล้ว
เหรอ
ปกติใส่ใส่กางเกงขาสั้น
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เริ่มใส่กางเกง
เมื่อก่อนไม่ใส่กางเกงในแทนในชีวิตประจำวันว่า พี่พี่คชาเตะฟุตบอลกับเขาไหมคะ
ก็มีเตะบ้างครับ
เหรอคะแล้วใส่อะไรคะ
ผมใส่ใส่ใส่ที่
ใส่ ใส่กางเกงในแต่ไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะคะ
ไม่ใส่อย่างอื่นเลย ไม่ใช่
ไปทุกอย่าง
บาสก็เล่นกัน
ผมไม่ได้เล่นครับเต๋าเตะ
เอาไม่เล่นอ่ะนี่เล่นเหรอคะ
อันนี้เล่นครับ
ไม่เล่นหลายอย่าง
อันนี้
พักๆบ้างสิพ่อ
เบากับบ้ากีฬา
เออเออเป็นคน
แล้วก็ชอบเล่น
อันนี้เป็นคนบ้าพลังใส่
ชอบชอบเอาออก
รำคาญ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มึงเดี๋ยวมึงโดน
ตรงเนี้ยมึงด่า
มึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
โดนแน่
จริงเหรอเขาเป็นคนอย่างนี้พูดอะไรมันมันส่อมันส่อมัน
เบนลำคาญไหมไม่ใช่เรา
เสียงเสมอกันเหรอพี่
ผมดูรายการพี่
ยังไงนะ
ดูรายการเคยเที่ยวไทยมา
ก็เลยติดคำหยาบจาก
ติดมาเลย
หรอ
สอสออะไรเงี้ย
โคตรโทษกูขึ้นมาเลย
ไม่คือถ้าแบบเราเราเครียดๆอย่างเงี้ยเราได้ไประบายออกเงี้ยมันก็จะแบบทำให้เรารีแลกซ์ขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ออกกำลังกายเดี๋ยวจะเก็บกด
ทุบทุบตัวเอง ทุบตัวเอง ทุบท้องตัวเองอย่างเงี้ย
อ๋อออกกำลังกายเหมือนกัน
เออเออแล้วพี่คชาทำอะไรเล่นอะไรบ้างอะ
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอลเหมือนกัน
ฟุตบอล
แล้วมีประสบการณ์เหมือนเหมือนท่าน
หมายถึง มีแต่ไปตีเขา
เหรอด้วยปีด้วยด้วยไม้ด้วยมีดด้วยนะคะ
ด้วยมือแหละครับ
ด้วยมือ
อย่างนี้เลย
เหรอ
คือวิ่งวิ่งตามเขาไม่ทัน
มันมีโอกาสโดนกันบ่อยมากพี่พี่ลองไปเตะดูนะ
เหรอ เออเออ ชอบไปได้ไงวะ
นั่นแหละคือมันจะแบบมีบอลที่
ตายใครหารูปมา
เนี่ยเหรอ
พี่ชอบคนไหนสี่คนนี้
อีตีแล้วกัน แล้วนี่เหม่อมองไปยังอนาคตอันสดใส
เขาเก๋าสุดแล้วเลย
เหรอเหรอเหรอ
ใช่ ครับ
อาชานี่ตรงนี้ไปเยอะเลยเหมือนกัน
ไม่ได้ดูกางเกงใส่ใส่ตัวเดียวนั่นแหละขายาว
เนี่ยเหรอ ข้างในอ่ะ
ข้างในก็ต้องมีมีครับมีมีมี
อ๋อมันก็ต้องมันก็ต้องแบบป้องกัน
ไม่งั้นมันจะทงเพลง
แล้วคนไทยเนี่ยมีออนแอนเนี่ย
ไม่ไม่รู้เลย ไอ้พี่เบียร์พี่เบียร์
นี่เหรอ
พี่เบียร์พี่เบียร์โปรดิวเซอร์ครับโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
ใช่ใช่พี่เบียร์
กระชาบอก
ดูทำไมวะ
เออใช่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 
ใช่
กระชาบอกว่าเอ๊ะตอนถ่ายเขาไม่มีนะ แต่เคยได้ยินว่าสนามนี้นะมีมีคนมาเตะบอลแล้วสิ้นใจไปแล้วปรากฏได้
ไม่ใช่เอาอันนี้พี่เบียร์อยู่
เออ
ทำเพลงให้ผมสองคน
อ่าโอเคโอเคนะคะอ่ะอันนี้คุยถึงวันว่างไปแล้วนะคะใกล้จะหมดเวลารายการแล้วด้วย เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ
ครับผม
เอ เอฟ Virgin Fin อะไรนะ
คอนเสิร์ตพี่
กับงาน เนี่ย ห้าสี่สามสองอ่านี่คุยถึงวันว่างไว้เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยถึงถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะคะกับ
ครับ ต้อง
เอ เอฟ Virgin Fin Concert แป๊บเดียวในทอล์กกระเทยช่วงหน้า แป๊บเดียวแป๊บเดียว ยังยังไม่ต้องไป
โอ้ย
เล่นเกมไหนอ๋อโอเค เดี๋ยวคุยถึงคอนเสิร์ต
เว้นว่า
เสียงมึงนี่ชัดมากเลยนะ
เว้นว่า
มาเมื่อกี้เป็นการคุยที่ไม่มีสาระ ทำมาสามตัวเนี่ยอันตรงเมื่อกี้
มีมีไหมพี่
มี ดูว่าต้องได้อะไรกับพี่บ้าง
อันไหนไหม
อ่ะเป็นกัน